ข้อแตกต่าง 7 ประการของ Lady Margaret หรือว่าสร้อยฟ้าแดงนะครับ อย่างที่เห็นอยู่นี่นะครับ กับ อีกชนิดหนึ่งชื่อว่า ดอกศรีมาลานะครับ ครับ ประการแรกนะครับ เราไม่ต้อง เห็นดอกก็ได้ครับมาดูใบกันครับนี่ฮะ ใบของ สร้อยฟ้าแดงหรือ lady Margaret นะครับนี่ฮะแต่ใบ ก็จะมี จึก เขาเรียกว่า ใบหยักลึกนะครับเนี่ยฮะ หยักลึกเป็นสาม ดูใบ เป็นสามส่วนเลยนะครับนะครับ ส่วนใบของ ศรีมาลานะครับ ใบของศรีมาลามาดูใบตรงนี้นะครับ ใบเขาจะหยักตื้นเนี่ยฮะใบหยักตื้น แล้วก็มีหลายหยักด้วยนะครับเนี่ยฮะ เพราะฉะนั้น เราไม่ต้องดูดอก เราเห็นใบเราก็บอกได้แล้วครับว่าที่ใบหยักตื้นนี่คือศรีมาลานะครับ แต่ ส่วนที่ใบหยักลึกฮะใบหยักลึก พวกนี้ เป็นสร้อยฟ้าแดงหรือว่า lady Margaret นะครับนี่ครับ อันนี้ดูใบนะครับ อันที่สอง เราดูที่ยอดอ่อนครับ ยอดอ่อนของศรีมาลานะครับนี่ฮะ ดูยอดอ่อนของศรีมาลา นี่ยอดอ่อนของศรีมาลานะครับนี่ฮะก็จะเห็นว่ามันจะมี สีแดง ปนอยู่นะครับเนี่ยฮะ ใบอ่อนก็จะออกแดงๆนะครับนี่ฮะนี่ฮะ นี่เป็นอย่างที่สองแล้วครับส่วนใบของ ใบอ่อนของ lady Margaret หรือว่าสร้อยฟ้าแดงนะครับ ครับ ก็ ต้องตามขึ้นไปดูยอดนะครับนี่ฮะขึ้นมา ครับ ก็จะเห็นว่ามันจะเป็น ออกเป็นสีเขียวมากกว่านะครับนี่ฮะ ยอดอ่อนก็จะสีเขียวนะครับ ไม่ได้มีเด็กแดง ปนเหมือนกับ ของ ศรีมาลานะครับนี่ฮะ ยอดอ่อนแล้วก็บอกได้นะฮะ ข้อแตกต่างประการที่3นะครับ ดอกของ lady Margaret หรือว่าดอกของ สร้อยฟ้าแดงนะครับ กลีบหุ้มดอกนี่จะเป็นสีเขียวนะครับ ส่วน กลีบหุ้มดอกของศรีมาลานะครับ ก็จะออกเป็นสีส้มแดงอย่างเงี้ยฮะเป็นสีส้มเนี่ยครับ นี่คือกลีบหุ้มดอก แตกต่างกันนะครับนี่ครับ ข้อแตกต่างประการที่4นะครับ ประการที่4เรามาดูสีของดอกนะครับ อันนี้คือสีของดอก lady Margaret หรือสร้อยฟ้าแดงนะครับ สีจะออกเป็นแดงคล้ำๆนะครับ ส่วนสีของดอก ศรีมาลานั้นจะสีแดงสดนะครับ สีแดงสดใสมากนะครับ เปรียบเทียบกันให้เห็นได้ชัดเจนมากนะครับ ส่วนประการที่5นะครับ มาดูสร้อยนะครับ สร้อยหรือเจ้า ที่เป็นเส้นๆที่เห็นนี่นะครับนี่ฮะ ถึงว่าเรียกว่าสร้อยฟ้าแดงนี่ครับ นี่ครับ เจ้าเส้นนี้นะครับ ของ lady Margaret หรือสร้อยฟ้าแดงนี้ จะมี2ชั้นนะครับนี่ฮะให้ดูนะครับ จะเห็นว่ามันจะมียกตัว ข้างบนชั้นหนึ่งข้างล่างชั้นหนึ่งนะครับนี่ฮะ จะเห็นว่ามี2ชั้นนะครับ นี่เป็น ของ Lady Margaret นะครับ หรือสร้อยฟ้าแดง ส่วนของศรีมาลานั้น จะมีอยู่ชั้นเดียวครับ มีอยู่ชั้นเดียว ประการที่6นะฮะ ก็สร้อยอีกเหมือนกันนะครับ สร้อยของ เจ้า lady Margaret นี่นะครับ ค่อนข้างจะยาวแล้วก็จำนวนมีเยอะนะครับจำนวนมีมากนะครับ เมื่อเทียบกับของศรีมาลานั้น ศรีมาลา มี อยู่แค่ จำนวนน้อยนะฮะมีไม่กี่เส้นเท่านั้นเองนะครับนะฮะ ส่วนประการสุดท้ายนะครับ ประการสุดท้ายก็คืออันดับที่7นะครับ ถ้าเรา มาดูนะครับสีของ เกสรตัวผู้นะครับนะฮะ เกสรตัวผู้ของ เจ้า lady Margaret หรือสร้อยฟ้าแดงนี่จะออกเป็นสีออกเหลืองนะครับ เกสรตัวเมียอยู่ข้างบนสีออกเขียวๆ ส่วนเกสรตัวผู้ของศรีมาลา ค่อนข้างจะออกเป็นสีเขียวนะครับ เขียวหรือเขียวอมเหลืองนะครับนะฮะ ก็เป็นข้อแตกต่าง7ประการนะครับของ ดอกไม้ที่ หลายคนอาจจะมีปัญหาในการแยกนะครับว่า เมื่อไหร่ถึงจะเป็น lady Margaret หรือสร้อยฟ้าแดงเมื่อไหร่ถึงจะเป็นศรีมาลานะครับ วันนี้ผมก็เอามา ให้ชมข้อแตกต่างถึง7ประการ ของพันไม้2ชนิดนี้นะครับ